สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการเล่าประสบการณ์สยองขวัญ อี พี หก เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยนะคะแต่เพิ่มเติมคืออาร์ตมินมีข่าวดีจะบอกให้ท่านผู้ชั่วโมงท่านผู้ฟังทุกๆท่านทราบกันนะคะกระสือยายสายเหลือเพียงแค่ห้าตอนเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่เบื่อเรื่องกระสือยายสายแล้วอยากฟังเรื่องใหม่แล้วก็ทนเอาอีกนิดหนึ่งนะคะกระสือยายสายใกล้จะจบแล้วค่ะหลังจากเรื่องกระสือยายสายจบแล้วก็ได้ฟังเรื่องใหม่ทันทีเลยค่ะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวไปรับชั่วโมงรับฟังเรื่องกระสือยายสายตอนที่หกได้เลยค่ะคำเตือนไม่เชื่อห้ามลบหลู่นะคะย้ำนะคะไม่เชื่อห้ามลบหลู่นะคะเชิญรับชั่วโมงรับฟังได้เลยค่ะกระสือยายสายตอนที่หกพี่พรจ๊ะพี่พร พี่พรอยู่ไหมจ๊ะเสียงเด็กสาวคนหนึ่งส่งเสียงเรียกนางพรอยู่ที่หน้าบ้านทำให้นางพรที่นอนหลับอยู่ด้วยความเหนื่อยอ่อนจากการร่วมรักกับสามีเมื่อคืนต้องลืมตาตื่นขึ้นอย่างไม่ค่อยเต็มใจนักเมื่อนางพรตื่นขึ้นเต็มตาก็พบว่าผู้เป็นสามีไม่ได้อยู่ในห้องนอนแล้ว นางพรจึงแต่งตัวอย่างลวกๆและเดินออกมาที่นอกชานเรือน อ้าวสายใจเองเหรอพี่ก็นึกว่าใคร ขึ้นมาสินางพร เชื้อเชิญ เมื่อนางสายใจเดินขึ้นมานั่งที่ชานเรือน นางพรจึงถามว่า มีอะไร หรือสายใจถึงมาหาพี่แต่เช้า นางสายใจจึงพูดว่าพี่พรรู้เรื่องที่ยายสายป่วยไหมจ๊ะ ไม่รู้หรอกสายใจ เมื่อเช้าฉันเดินผ่านบ้านของยายสาย แล้วฉันเห็นลูกหลานของยายสายวุ่นวายกันใหญ่ ฉันเลยเข้าไปถามพี่สีว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วยังไงต่อพี่พรรู้ไหม อะไรล่ะรีบเล่ามาเถอะ พี่สีบอกฉันว่ายายสายปวดท้องตั้งแต่กลางดึกแล้วจนเช้าวันนี้ก็ยังไม่หายจะพาไปหาหมอแกก็ไม่ยอม นางสายใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางพรฟัง เมื่อนางพรฟังเรื่องราวจบลงจึงแน่ใจในสิ่งที่ตัวเองคิด แต่ไม่ได้เปิดเผยให้นางสายใจรู้ เมื่อนางสายใจกลับไปได้ไม่นานนายอ่วมผู้เป็นสามีก็กลับมา เมื่อนายอ่วมก้าวขึ้นเรือนมา ก็ดึงตัวผู้เป็นภรรยาอันเป็นที่รักมากอดไว้หลวมๆแล้วเอ่ยถามว่ากำลังคิดอะไรอยู่จ๊ะพี่เห็นทำหน้าตาครุ่นคิดหนักเลย คิดที่จะเลิกกับพี่ หรือเปล่า เปล่าสักหน่อยพี่ก็ นางพรพูดได้เท่านั้นก็ต้องเงียบเสียงลงทันใด เพราะบัดนี้ริมฝีปากของเธอได้ถูกทาบด้วยริมฝีปากของผู้เป็นสามีอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เมื่อนายอวมถอนริมปากออกจากปากของเธอ แล้วพูดว่าทีนี้บอกพี่มาสิว่ากำลังคิดอะไรอยู่นางพรจึงเล่าเรื่องที่นางสายใจเล่าให้เธอฟัง ให้ผู้เป็นสามีฟังและถามว่าพี่ว่าเป็นไปได้ไหมจะว่ายายสายจะเป็นเออเป็นกระสือน่ะนายอ่วมไม่ตอบคำพันยาแต่กลับอุ้มนางพรไว้ในอ้อมแขนแล้วเดินเข้าห้องนอนไป เมื่อวางร่างของนางพรลงบนเตียงแล้วนายอ่วมจึงพูดว่าก็อาจเป็นไปได้ที่ยายสายจะเป็นกระสือเพราะเมื่อคืนตอนที่มีเสียงกรีดร้องพรบอกพี่ว่ามันเป็นเสียงของยายสายใช่ไหมใช่จ้ะนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ยายสายป่วยก็ได้เมื่อนายอ่วมพูดจบก็ดึงร่างของนางพรเข้าไปกอดไว้อย่างรักและห่วงแหนและพูดว่าพี่คิดว่าพรคิดที่จะเลิกกับพี่เสียแล้วบ้าพี่อ่วมบ้าฉันไม่เคยคิดสักหน่อยจริงหรือเปล่าจ๊ะพร นายอ่วมถามด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไรนักจริงจ้ะนางพรพูดพร้อมกับซบหน้าลงกับอกของสามีอย่างเป็นสุข